สวัสดีแล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CopperHead Channel นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Total War Three Kingdoms นะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาหารนะครับพอดีว่าเคยมีคนคอมเมนต์ให้ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะ เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายเท่าที่ผมรู้นะ เผื่อใครที่เพิ่งเคยเล่นเกมนี้หรือว่ากำลังจะซื้อเกมนี้แล้วอยากรู้ระบบของมันมากกว่านี้ก็คลิปนี้ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ ถ้าว่าใครมีเทคนิคหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ อาหารเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากนะ ถ้าหากว่าอาหารเราขาดแคลนเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลเสียมากมายตามมาจำนวนของอาหารทั้งหมดที่เรามีเนี่ยสามารถดูได้ตรงมุมซ้ายด้านบนนี้ได้เลยครับ มันคือผลรวมอาหารทั้งหมดทั้งฝ่ายที่เราผลิตได้นะก็จะมี buff ต่างๆนะ ยกตัวอย่างเช่น รายได้จากการเกษตรบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีผลต่อทั้งฝ่ายเสบียงสำรองภายในเมืองเนี่ยจะบวก หก ต่อ turn next season เนี่ยก็คือ turn ต่อไปนะ turn ต่อไปก็จะมีผลผลิตนะ ผลิตอาหารจากการทำฟาร์ม สี่สิบแปด แล้วก็จากการตกปลา สี่ เอาไปใช้อะไรบ้างก็กระจายอาหารไป สิบสี่ แล้วก็เอาไปเข้าตลาดขายอาหาร หก ข้าวคงเหลือทั้งฝ่ายอยู่ที่ สามสิบสอง ข้อมูลตรงนี้มันจะเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของเราการผลิตของเราแล้วก็ฤดูกาลด้วย ความสำคัญของอาหารนะอย่างแรกก็คือเอาไว้ใช้เลี้ยงดูประชากรภายในเมือง ถ้าหากว่าเรามีอาหารมากพอเนี่ยในทุกๆเมืองก็จะมีการเก็บสำรองอาหารเอาไว้ ก็คือตรง reserve ตรงนี้ครับผม ตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นรูปกล่อง ผมจะยกตัวอย่างเมืองเหอเนยตรงนี้เนี่ยเก็บได้สูงสุด สามสิบห้า นะ ซึ่งตอนนี้ก็รวบรวมได้ สามสิบ แล้ว ขนาดของคลังสำรองอาหารเนี่ยขึ้นอยู่กับความใหญ่ของเมือง แล้วก็เราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้โดยการสร้างเป็นยุ้งฉาง หรือว่า Grand Storage ได้ buff อะไรบ้าง ช่วยเพิ่มเสบียงศึก เจ็ด แต้มสำหรับกองทัพที่อยู่ในเขตเมืองเหอเนย Next Season turn ต่อไปก็รวบรวมเสบียงสำรองนะหกแต้มต่อ turn นั่นเอง ซึ่งประโยชน์ของเสบียงสำรองเนี่ย เวลาที่เราโดนข้าศึกล้อมเมืองนะ ประชาชนก็จะใช้อาหารสำรองนี่แหละมากิน ยิ่งเมืองใหญ่มีเสบียงสำรองเยอะก็จะทนต่อการปิดล้อมได้นานขึ้นนะ อย่างเช่นเมืองเหอเนยของผมก็สามารถทนได้ถึง เจ็ด turn เผื่อบางคนไม่ทราบนะ ถ้าเกิดเราโดนล้อมเมืองจนครบ turn ของมันเนี่ย เราก็สามารถที่จะยึดเมืองนั้นมาได้เลยโดยที่เราไม่เสียกำลังพล ประโยชน์อีกอย่างของเสบียงสำรองนะ ถ้าหากว่าเสบียงทั้งฝ่ายของเราเนี่ยติดลบเนี่ย
百姓会于此地，
ประชาชนในเมือง
但建设不能懈怠。
ก็จะเริ่มใช้เสบียงสำรองนี่แหละมากิน และถ้าหากว่าเสบียงสำรองนี่หมดนะครับ ค่าความสุขประชาชนก็เริ่มจะลดนะฮะ ถ้าหากว่าค่าความสุขประชาชนลดถึง หนึ่งร้อย ก็จะเกิดกบฏโจรพกผ้าเหลืองนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ข้าวติดลบนะ ตอนนี้เสบียงสำรองในเมืองก็เริ่มใช้แล้ว next season นะ ลบสี่ต่อ turn ว่าข้าวติดลบเนี่ยก็จะเริ่มมี debuff นะฮะ มันจะบอกตรงนี้เหมือนกัน การอัปเกรดเมืองใหญ่ตั้งแต่ระดับ สี่ ขึ้นไปก็เริ่มจะใช้ข้าวแล้วนะ ระดับ สี่ เนี่ยก็ลบสองจนถึงระดับ สิบ เนี่ยใช้ข้าว สี่สิบหก นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคำนวณข้าวดีๆด้วยนะครับเวลาอัปเกรดเมืองเนี่ย เพราะว่าเหมือนยิ่งเมืองใหญ่ประชากรยิ่งเยอะใช่ไหม เราก็จะใช้ข้าวมากขึ้นนะในการเลี้ยงดูประชากร แต่มันก็จะแลกมากับการที่เราจะได้ buff ตรงนี้มากขึ้นนะตรง population เนี่ย รายได้มากขึ้นฟื้นฟูทัพไวขึ้นก่อสร้างไวขึ้น ประมาณนี้ ความสำคัญอย่างที่สองของอาหารนะก็คือใช้เป็นเสบียงศึก ถ้าหากว่าเสบียงศึกเรามีเต็มนะก็จะช่วยเพิ่ม buff บวกขวัญกำลังใจ สี่ แล้วก็ฟื้นฟูกองทัพเร็วขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เวลากองทัพของเราเริ่มเดินทางไปนอกเขตเมืองตัวเองเนี่ยก็จะเริ่มใช้เสบียงศึกแล้วเสบียงศึกก็จะค่อยๆลดนะครับ ถ้าหากว่าเสบียงศึกหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างเวลาเสบียงศึกหมดนะเหลือศูนย์เนี่ยก็จะทำให้ทหารเนี่ยเริ่มหนีทัพนะสังเกตตรงเงารอบๆโจโฉนะจะเป็นเงาคนเดินออกเห็นปะนี่คือทหารเราเริ่มหนีทัพแล้วนะจำนวน unit ทหารก็จะลดลงไปด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะลดค่าขวัญกำลังใจลงแปดแต้มนะวิธีเติมเสบียงเนี่ยก็คือให้กองทัพของเราเนี่ยไปยืนในอาณาเขตของเราหรือว่าอาณาเขตของพันธมิตรก็ได้นะหรือจะชิงจากกองทัพศัตรูก็ได้เหมือนกัน
志气一坚，绝不苟且。
เสบียงสำรองในเมืองกับเสบียงศึกเนี่ยมันแยกกันนะครับผมสงสัยว่าถ้าเกิดเสบียงในเมืองหมดกับข้าวติดลบเสบียงศึกมันจะลดลงไปด้วยหรือเปล่าพอลองกดสร้างกองทัพเนี่ยสรุปว่าเสบียงศึกมันไม่ลดนะ
乱世出英雄。
ผมลองเอาโจโฉเดินไปนอกเขตแล้วกลับมานะใช้เสบียงศึกไปเล็กน้อยปรากฏว่าโจโฉก็ยังเติมเสบียงได้ปกตินะทั้งทั้งที่ข้าวติดลบแล้วก็เสบียงในเมืองเนี่ยหมดแล้วอาจจะเป็นเพราะว่า buff จากตัวละครแล้วก็
时值丧乱，声名显首。
buff จากการอัพวิจัยมันก็เลยทำให้เห็นว่าเสบียงทั้งสองอย่างเนี่ยมันแยกกัน อาหารในภาคนี้เนี่ยก็จะใช้ร่วมกันกับทั้งฝ่ายนะไม่ต้องกังวลว่าเมืองนี้ข้าวติดลบแล้วจะเกิดผลอะไรหรือเปล่าเราดูแค่ว่าข้าวรวมๆของ faction เนี่ยไม่ติดลบก็พอ โอเคทีนี้อาหารมาจากไหนบ้างอาหารเนี่ยมาจากสองแหล่งนะนั่นก็คือ farming
团结一致。
แล้วก็ fishing ถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างนอกเมืองเนี่ย farming เนี่ยก็จะเป็นพวกนาข้าวนะ แล้วก็ฟาร์มปศุสัตว์ ส่วน fishing เนี่ยก็จะเป็น fishing port ตรงนี้นะแล้วก็ยังมีสิ่งก่อสร้างภายในเมืองใหญ่นะโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งก่อสร้างสายสีเขียวนะซึ่งฝ่ายฮั่นก็จะเป็นอันนี้บวกหนึ่ง food production from farming นะหรือว่าจากการทำฟาร์มส่วนการผลิตอาหารจากการตกปลาเนี่ยก็จะได้จากเมืองที่มีท่าเรือในเมืองนะอย่างเช่นเมืองนี้อันนี้ไม่สามารถลบออกได้บวกสาม food from fishing นะทีนี้เราจะเพิ่มผลผลิตอาหารได้ยังไงนะต้องบอกก่อนว่าสิ่งก่อสร้างแต่ละฝ่ายเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะทั้งฝ่ายฮั่นฝ่ายโจรฝ่ายกบฏโจรพระเหลืองแล้วก็ฝ่ายมารใต้เนี่ยสิ่งก่อสร้างแล้วก็ buff จะได้ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างของฝ่ายฮั่นนะสิ่งก่อสร้างสายสีเขียวที่เพิ่มอาหารก็จะเป็นอันนี้ land development มันก็ได้อาหารเต็มๆเลยสูงสุดอยู่ที่ห้าหน่วยแต่ต้องเป็นสายนี้นะฮะ ถ้าแยกมาสายนี้คือสายเอาข้าวไปขาย จะลดผลผลิตอาหาร แต่ว่าจะเพิ่มรายได้จากการเกษตร ส่วนสิ่งก่อสร้างที่ช่วยเร่งประสิทธิภาพในการผลิตอาหารนั้นก็คือ Government Support อันนี้ ซึ่งมันจะช่วยเร่งประสิทธิภาพในการผลิตอาหารเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็จะแบ่งเป็นสองสายนะ สูงสุดก็อยู่ที่สายที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผลิตอาหารได้มากกว่า แต่ว่ารายได้จากการเกษตรเนี่ยจะลดลงนะแล้วแต่เราจะเลือกนะ สิ่งก่อสร้างนี้ไม่ได้เจาะจงนะว่าสามารถเพิ่มผลผลิตแบบไหน เพราะบางฝ่ายเนี่ยมันจะวงเล็บไปเลยว่าสำหรับ Farming หรือ Fishing เท่านั้น ถ้าของฝ่ายฮั่นนี่รู้สึกว่ามันน่าจะได้ทั้งสองแบบเลย อีกอย่างหนึ่งคือแต่ละเมืองเนี่ยมันจะมี buff ไม่เหมือนกันต้องบอกว่าแต่ละภูมิภาคดีกว่า
新春已至，我等皆心怀大愿。
จะให้ผลผลิตอาหารไม่เท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเหอเน่ยตรงนี้ ให้มาดูมุมซ้ายล่างนะ location effect ตรงนี้จะช่วยเพิ่มผลผลิตอาหารอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีกช่องนึงก็คือ high fertility ค่าความอุดมสมบูรณ์ของเมืองนั้นจะช่วยเพิ่มผลผลิตอาหารอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ตรงนี้ก็รวมๆ buff แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วถ้าเกิดเราสร้างตรงนี้อีก บวกตรงนี้อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมนะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราคงไม่คำนวณหรอกใช่ไหม เรามาดูตรงนี้ได้นะ ตรงรูปข้าวในเมืองเนี่ย Food Commandery ก็จะบอกว่าผลผลิตอาหารเนี่ยได้จากไหนบ้าง จากการทำฟาร์ม สิบเจ็ด นะ แล้วก็จากการตกปลา หก ซึ่งตรงท่าเรือตรงนี้มันบอกว่าได้อาหารจากการตกปลาเนี่ยสองแต้ม แต่พอบวก buff ทั้งหมดไปเนี่ยก็จะกลายเป็น หก นี่คือผลผลิตที่ได้นะ แล้วก็อันที่ติดลบนี่คือเอาไปใช้นะเขาไปเข้าตลาด สิบสองอ่ะ ตลาด food market เนี่ยก็คืออันนี้ของผมนะ food market ลบสิบสองพอดี แล้วก็ไปใช้เอาไปแจกจ่ายประชาชนนะลบหก อาหารคงเหลือทั้งหมดก็ ห้า หน่วย อะไรประมาณนั้น นี้ควรสร้างยังไงเหรอ ปกติผู้เล่นส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วยนะ ถ้าหากเมืองไหนมีนาข้าวหรือว่าฟาร์มปศุสัตว์นะ ก็จะอัดสิ่งก่อสร้างสายสีเขียวไปเลย เพราะแน่นอนว่ามันจะบวก buff ได้คุ้มกว่า หรือบางฝ่ายอย่างฝ่ายโจโฉนะ สิ่งก่อสร้างของเขาก็สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตของอาหารได้ด้วย ก็เป็นสิ่งก่อสร้างสายสีแดงนะ จะช่วยเพิ่มอัตราการผลิตอาหารนะสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลผลิตจากทางไหนได้อีก ก็มี reform สายสีเขียวนะ ข้างล่างนี่ก็มีอัปเกรดสิ่งก่อสร้าง อัปเกรดสิ่งก่อสร้างแล้วก็จะทำให้อาหารเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็เพิ่มผลผลิตจากการตกปลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลิตอาหารจากทุกช่องทางอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากไหนอีก จากการ assignment ของขุนพลสายสีเขียว อย่างโจงั่งนะฮะ ก็เป็น assignment เป็น agricultural exploitation ก็จะช่วยเพิ่มผลผลิตอาหารอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอาณาเขตเมืองนั้น แล้วก็บวกสีอาหารมีผลต่อทั้งฝ่าย ก็ประมาณนี้สำหรับอาหารเท่าที่ผมรู้ประมาณนี้ แล้วก็การยึดเมืองระวังเรื่องการยึดเมืองให้ดี การยึดเมืองบางครั้ง เราอาจจะไปยึดเมืองใหญ่นะทำให้ข้าวติดลบ เพราะประชากรมากขึ้น วิธีแก้ก็อาจจะสร้างสิ่งก่อสร้างสีเขียวหรือไม่ก็ downgrade นะ downgrade ก็คือลดขั้นของเมืองใหญ่นี่ มันก็จะช่วยลดปริมาณการใช้ข้าวลง แต่ว่ามันก็จะสูญเสียประชากรไป ก็ผมก็รู้ประมาณนี้เรื่องของอาหารน่ะ
乱世出英雄。
หมดแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับผม